แม่ถ้าไม่ขำนี่น่าจะยาว
6.6
แล้วของนี้ลึกครับ คนสุดท้ายแล้ว
สุดท้ายแล้ว
คนนี้ไม่ได้คนนี้ชนะเลยนะฮะถ้าไม่ได้ เดี๋ยวน้องสมาธิแตกพลาดไปนิดนึงให้โอกาส
พร้อมนะครับ1 2 3
คืออะไร
ด้วยนะเป็นตัวแทนทางสตรี
โอ้โห
นะครับ
ของบ้านมาเลย
ครับแล้วก็ ทาง ลูกทีมของคุณฉัตรแก้วก็ไปซื้อของนะแล้วลูกบ้านก็จะส่งไปที่โฮมโปรแถมอย่างอื่นให้ไป
กันไป ยอดขายเขาเป็นผู้อำนวยการเขตยอดขายดีเด่นด้วยนะคะ
ครับ พอดี
ฮะ ให้3คนเลยนะครับให้กับน้องๆทั้ง3คนพอเดี๋ยวขอ
อย่าลืม
ผู้นำชุมชนในโซน บริเวณ แถวถนนกาญจนวนิชนี้นะครับก็มากันหลายๆท่านเลยนะครับ